ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนปฏิรูปประเทศ นโยบายการเกษตรมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวม และผลิตภาพการผลิต ให้เกษตรกรมีอาชีพมั่นคง มีรายได้ พึ่งตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อก้าวข้ามความเสี่ยงจากความเสื่อมโทรมของที่ดินและนิเวศเกษตร การผลิตที่ให้ผลตอบแทนต่ำ เกษตรกรยังมีความยากลำบากในการประกอบอาชีพ กรมพัฒนาที่ดินได้กำหนดเป้าหมายความสำเร็จขององค์กร เพื่อขับเคลื่อนให้การใช้ที่ดินมีความมั่นคง ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์การอัจฉริยะทางดิน ขับเคลื่อนการใช้ที่ดินอย่างเหมาะสม 15 ล้านไร่ ภายในปี 2570 พร้อมรับมือจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ผลกระทบที่รุนแรงจากการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล การแข่งขันด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ และผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 การขับเคลื่อนการใช้ที่ดินภายใต้วิสัยทัศน์ 5 ปี เพิ่มทักษะดิจิทัล และสร้างเทคโนโลยี นวัตกรรมการจัดการดิน ตอบสนองต่อสภาพปัญหาของพื้นที่ สอดคล้องกับภูมิสังคม และวิถีของเกษตรกร ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ใช้หลักการเชื่อมโยงแบบบูรณาการ ทำงานแบบห่วงโซ่คุณค่า ส่งมอบสินค้าและงานบริการให้แก่เกษตรกรอย่างมีประสิทธิภาพ นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการปฏิบัติงานทางวิชาการ และการบริหารราชการ รองรับการเข้าสู่ Smart Agriculture การขับเคลื่อนการใช้ที่ดินอย่างชาญฉลาด ภายใต้แผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปี โดยกำหนดเขตการใช้ที่ดิน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เพิ่มรายได้ ลดต้นทุน ลดความเสี่ยงจากความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดิน บริหารจัดการการใช้ที่ดิน รองรับสถานการณ์ภัยแล้ง เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน สร้างความสมดุลของระบบนิเวศในดิน เสริมสร้างเครือข่ายกลุ่มเกษตรกร ยกระดับการขยายผล การถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยี พัฒนางานวิจัยและนวัตกรรม ด้วยจุลินทรีย์ชีวภาพ อินทรีย์วัตถุ เพิ่มช่องทางการเข้าถึงด้วย Big Data AI e-Service Application Team for Soils ทีมดี ดินดี สร้างทีม ทำงานเชิงรุกอย่างมีพลัง คล่องแคล่ว ปรับตัวเร็ว มีความยืดหยุ่น ทีมดี ดินดี
ผลผลิตดี ดินดี สุขภาพดี